ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่พิธีมอบรางวัลให้กับทีมชนะเลิศ ลำดับต่อไปครับจะเป็นการเชิญถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลไฮลักซ์รีโวลีกครับ ขึ้นสู่บนแท่นรางวัลนะครับ นี่คือถ้วยรางวัลอันทรงเกียรตินะครับที่กำลังจะถูกส่งต่อให้กับทีมที่เก่งที่สุดในฟุตบอลถ้วยใบนี้นะครับ และในช่วงนี้ครับ จะเป็นการมอบเหรียญรางวัลให้กับทีมชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลไฮลักซ์รีโวลีกครับ ซึ่งได้แก่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ผลงานของบุรีรัมย์นะครับในรอบ 32 ทีมไปเยือนชนะระยอง FC 2-0 ก่อนที่ในรอบ
นำมาโดยศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ
16 ทีมจะเปิดบ้าน ชนะสมุทรปราการซิตี้
แชมป์ที่ 25 ของทางศิวรักษ์นะครับ
4-1 รอบ 8ทีมนะครับไปเยือนชนะราชบุรีมิตรผล FC
แล้วก็ยังมี ธีรทรกับจักรพันธ์นะครับที่อยู่ในความสำเร็จ
2-0 รอบรองชนะเลิศเปิดบ้านชนะลีโอเชียงราย
ทุกยุคทุกสมัยของบุรีรัมย์นะครับธีรทรเนี่ยแชมป์ที่ 23 นะครับกลับมาเพื่อความสำเร็จของสโมสรจริงๆแล้วก็จักรพันธ์เนี่ย
1-0 และรอบชิงชนะเลิศชนะพีทีประจวบ 4-0 เจอทีมจากลีกสูงสุดถึง 4 นัด
แชมป์ที่ 24 นะครับ
จาก 5 นัดนะครับและเก็บคลีนชีทได้ 4นัด
เป็น 3 คนที่หลงเหลืออยู่นะครับตั้งแต่ในชุด
ยิงไป 13 ประตูจาก 5นัดเสียไปเพียง
ประสบความสำเร็จ ของทางบุรีรัมย์ตั้งแต่
1ประตูเท่านั้นนะครับ
เทคโอเวอร์มาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
นี่เป็นแชมป์สมัยที่ 6 นะครับในถ้วยใบนี้ซึ่งมากที่สุดนะครับ
จักรพันธ์นี่ถ้ารวม
ในจำนวนทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
กับเมืองทองก็จะบวกไปอีกหนึ่งแชมป์ด้วยนะครับ
โอ้ใช่ครับ
และเป็นถ้วยใบสุดท้ายถ้วยใบที่ 3 นะครับที่พวกเขาสามารถคว้ามาได้เป็นทริปเปิลแชมป์
คือจักรพันธ์เนี่ย คือถ้าไม่นับกับเมืองทองเนี่ยก็ถือเป็นผู้เล่นประวัติศาสตร์แล้วนะครับที่
ในฤดูกาลนี้
ครับ
ได้แชมป์ไทยลีกถึง
ซึ่งเป็นครั้งที่
7 สมัย
4แล้วนะครับที่ได้ 3 ถ้วย
รวมเมืองทองก็เป็น8 สมัยแต่ก็เป็นประวัติศาสตร์จริงๆที่หาคนทำลายยากมากๆครับ
ในปีเดียว
แต่กล้องจับมาเลยธีราทรไปนพพลละครพล
นี่คือบรรดานักฟุตบอลนะครับที่ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์
อิรฟานดอเลาะ พวกนี้ก็ต้องเดินทางไปสมทบกับทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ
ทั้งคว้าถ้วยรางวัล ถ้วยใบนี้นะครับมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน 6 สมัยนะครับ
ก็ถือเป็นการล้างอาถรรพ์ด้วยนะครับนอกจากการคว้าแชมป์ตรงนี้แล้วเพราะว่าทุกครั้งที่พวกเขาพลาดแชมป์อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือเขาจะขึ้นชื่อเป็นทีมเยือนนะครับ
นักเตะทีมงานสตาฟทุกคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ
แต่ครั้งนี้ครับ สามารถล้างอาถรรพ์เอาชนะจนได้ครับ
ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ถือว่ากลับ
แสดงความ
ครับ
มานะครับ
ยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สมใจคุณเนวินที่ชอบนะครับแต่ว่าฤดูกาลใหม่นี้เหลือเวลาไม่เยอะแล้วครับ
เดี๋ยวจะร่วมเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกัน
ครับ หลายๆทีมก็ถือว่า ทำงานกันตั้งแต่ก่อนที่จะจบฤดูกาลเลยด้วยซ้ำนะครับ
ใช่ครับ
ฟุตบอลไทยลีก ในยุคใหม่นี่ทำงานก้าวหน้ากันทุกๆทีมก็ต้องการอยากจะประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นนะครับ ในเรื่องของ ชื่อเสียงเกียรติยศทั้ง
จากเหรียญรางวัลครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการมอบเงินรางวัลให้ทีมชนะเลิศ
ที่ แต่ละทีมเองก็ ต้องการจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมนะครับ
ผมขอเรียนเชิญคุณชลันดาชอบจิต
แล้วก็แฟนบอลของตัวเอง
ผู้อำนวยการกองบริหารงานและประเมินผลกีฬาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทยและเรียนเชิญคุณสุรศักดิ์สุทองวันรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
แชมป์ 5ล้านนะครับ จริงๆก็ จะมี โควต้าของฟุตบอล
ร่วมกันมอบเงินรางวัลนะครับ
แม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพในสมัยก่อนด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ในรายการนั้นยกเลิกไปแล้ว
ให้กับทีมชนะเลิศของการแข่งขันฟุตบอลรีโวลีกครับ 2021/22 ขอเรียนเชิญตัวแทนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดศิวรักษ์เทศสูงเนิน รับเงินรางวัล5 ล้านบาท
นี่ก็เป็นผู้เล่นประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับ
พร้อมด้วยรางวัลชนะเลิศนะครับ เป็นสมัยที่ 6 ของทีมบุรีรัมย์
อยู่กับสโมสร
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเอาละครับ
ยาวนานสุดๆนะครับ 25 แชมป์
จากเงินรางวัลตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนจะร่วมเฉลิมฉลองกันแล้วนะครับ ผมขอเรียนเชิญคุณสุรศักดิ์สุทองวันรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด มอบถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับให้กับตัวแทนของสโมสรบุรีรัมย์ นฤบดินทร์วีรวัฒโนดมกัปตันทีมขึ้นรับมอบถ้วยรางวัลถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับ และทีมชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรีโวลีกครับ 2021/22 ได้แก่สโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ก็ถือว่าปิดฉากอย่างสวยงามสุดแล้วว่า
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งครับกับแชมป์สมัยที่
ถือว่า comeback กลับมานะครับ
6 ของถ้วยนี้
โชว์ทุกความยิ่งใหญ่ที่พวกเขาเคยทำได้สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ทริปเปิลแชมป์ในปีนี้นะครับ บุรีรัมย์
แต่ว่าความสำเร็จ อยู่ไม่นานเพราะว่าเดี๋ยว 12 สิงหาคมนี้กลับมาสู้กันใหม่ในซีซั่นใหม่แล้วนะครับและในช่วงระหว่างนั้นหลังจากนั้น
ขอขอบคุณครับกับผู้สนับสนุนของเรา บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
มีโปรแกรม ทีมชาติรออยู่ด้วยนะครับนักเตะทุกคนก็จะไปรับใช้ทีมชาติกันด้วย
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทยบริษัทแอดวานซ์อินโฟเซอร์วิสจำกัดมหาชน หรือ AIS 5G บริษัทเมาเทนไทยแลนด์จำกัด และบริษัทบอลลิสปอร์ตจำกัดมหาชน แล้วพบกันใหม่นะครับในฤดูกาลหน้ากับการแข่งขันฟุตบอลไฮลักซ์รีโวลีกครับ 2022/2023 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
และแน่นอนครับเราจะทิ้งท้ายกันด้วยภาพความสำเร็จนะครับของบุรีรัมย์กับการถ่ายภาพตรงนี้ แล้วก็ถือโอกาส ลาคุณผู้ชมแฟนบอลไทยทุกท่านอย่างเป็นทางการในซีซั่นนี้นะครับ หวังว่ามีโอกาสเนี่ยก็พวกเราก็คงจะมีโอกาสได้กลับมารับใช้คุณผู้ชมกันใหม่สำหรับ เกมการแข่งขันสนุกๆแบบนี้ของวงการฟุตบอลไทยทุกรายการนะครับอาจจะเป็นฟุตบอลลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วย <laughs> น้องลิสบอนนะครับลูกชายของธีราทรโอ้นั่ง
ครับ ครับ
ประกบกับคุณเดวินเลยครับ ส่วนอิชินี่ก็ สมใจแล้วนะครับได้เป็นแชมป์
ครับ
อย่างที่เขาต้องการมาทำสโมสรในไทยนะครับโอ้โหแล้วก็ คว้าทุกถ้วยเมเจอร์เลยครับภารกิจใหญ่ก็คือการลุยเวทีสโมสรเอเชียซึ่ง พอปฏิทินปรับเป็นแบบค่อมปีเหมือนกันที่ AFC มีการปรับมาเนี่ยจะไปเตะกันนู่นเลยนะครับสิทธิ์ของบุรีรัมย์ก็คือในช่วงปี 2023 ช่วงเดือนสิงหาคมนะครับมีเวลาในการเตรียมทีมอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายลากันไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในฤดูกาลหน้าครับผมบรปัตรอนุภักดีและคุณเกริกชัยคุณโทลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ